บรรทุกหงส์ทะเลมหาภัยซู 33 จำนวน 12 เครื่อง แต่ปัจจุบันกำลังจะเปลี่ยนเป็นมิก 29 KUB ที่ทันสมัยกว่าครับ นอกจากนี้ยังมีเครื่องบินโจมตีซู 25 UTG จำนวน 5 ลำ หรือไอ้อ้วนตีนกบ ที่พร้อมจะแบกไข่มหาปลัยไปหย่อนใส่หัวฝ่ายตรงข้าม แบบไม่ยั้ง มาพร้อมกับเฮลิคอปเตอร์ KA-27 จำนวน 18 เครื่อง ซึ่งเป็นฮอลาดตระเวนอเนกประสงค์ สามารถปราบเรือดำน้ำได้อีกด้วยฮอของรัสเซียเนี่ยมันจะมีหน้าตาแบบอ้วนๆใหญ่ๆนะครับ มองดูแล้วมันก็ดูน่ารักดี แต่ว่าพวกมันไม่ได้น่ารักสำหรับเรือดำน้ำเลยนะครับ สำหรับอาวุธหลักของเรือไม่ได้มีแต่เพียงเครื่องบินรบเท่านั้น แต่ยังมีปืนเรือและขีปนาวุธหลากหลายชนิด เช่น 1. ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบแบบ P-700 แกนิต มีระยะยิง 400 กิโลเมตร และสามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ได้จำนวน 12 ท่อยิง 2. ระบบแซมระยะใกล้อย่าง 9K330 จำนวน 24 ท่อยิง มีลูกจรวดติดมาด้วย 192 นัด โอ้โห พี่แกจะขนมาเยอะไปไหนครับเนี่ย 3. ระบบอาวุธป้องกันระยะประชิด หรือว่าพวก Close In Weapon System แบบ SAN11 ไกลสันจำนวน 8 ระบบ 4. จรวดต่อต้านเรือดำน้ำอูด้า 1 จำนวน 2 ระบบ 5. ปืนกล AK630 จำนวน 6 ป้อมเป็นต้น โอ้โห แม่เจ้า อาวุธที่ติดมาทั้งหมดนี้ สรุปมันเป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน หรือว่าฐานปล่อยขีปนาวุธลอยน้ำกันแน่ ผมเองก็ยังไม่แน่ใจเลยครับ <laughs> ฮ่า อย่างไรก็ตาม Admiral Kuznetsov ตอนนี้กำลังทำการปรับปรุงและอัปเกรดอยู่ครับ และจะกลับเข้ามาประจำการใหม่อีกครั้งในปี 2021 โดยมันได้รับการปรับปรุงระบบขับเคลื่อนเรือใหม่ ระบบเรดาร์ รวมถึงระบบอาวุธที่สำคัญดังนี้ 1. ติดตั้งระบบเรดาร์ยุคปัจจุบันแบบ Almaz Anti Polymer Radar ซึ่งสามารถทำงานร่วมกันกับระบบอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่อากาศแบบ S-350 รุ่นประจำการกับเรือผิวน้ำแบบใหม่ได้ครับ 2. ระบบป้องกันตัวระยะประชิดจะถูกเปลี่ยนเป็นระบบ Panzer M 3. ติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีร่อนต่อต้านเรือรบผิวน้ำแบบ 3M54 คาริบแบบใหม่ มีระยะยิงไกลถึง 1,500 ถึง 2,500 กิโลเมตร ซึ่งแท่นยิง VLS สำหรับอาวุธปล่อยนำวิถีร่อน 3M14NK จะสามารถใช้งานร่วมกับอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือผิวน้ำแบบ 3M55 P800 Onyx ระยะยิง 600 กิโลเมตร และอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือผิวน้ำความเร็วเหนือเสียงแบบ 3M22 ไซโคได้อีกด้วยครับสำหรับอาวุธใหม่ที่ติดตั้งเข้ามาถือได้ว่ามีความน่ากลัวและน่าสนใจมากๆครับ สำหรับการปฏิบัติการรบบางส่วนของเครื่องบินลำนี้เกิดขึ้นในปี 2016 เรือบรรทุกเครื่องบิน Admiral Kuznetsov ถูกส่งไปวางกำลังที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และได้ส่งกำลังอากาศยานประจำเรือปฏิบัติการร่วมกับกองทัพอากาศรัสเซียในซีเรีย ระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมปี 2016 ตลอดระยะเวลากว่า 2 เดือนของการปฏิบัติการได้ปล่อยนกเหล็กจากดาดฟ้าเรือกว่า 420 เที่ยวบิน ซึ่งรวมถึงปฏิบัติการบินเวลากลางคืน 117 เที่ยวบิน สามารถทำลายเป้าหมายของกลุ่มผู้ก่อการร้ายได้ถึง 1,000 เป้าหมาย